เขาจะถามว่าพอโทรถามแม่ วันนี้ชอบใช้ตังค์นะ แม่มีไหมเขาจะถามแม่ก่อนนะเขาจะถามแม่ก่อนบอกว่า พ่อจะบอกเลยว่า ไม่ให้บอกว่าไม่มี คือ
มันจุกเนาะเวลาไม่คำนี้เนาะ
ค่ะ คือกลัวลูกจะไม่มีกำลังใจ
อืมสวัสดีครับพี่น้องตอนนี้อยู่กับโตเกียวเปิดโปงนะครับผมแต่วันนี้ไม่มีเปิดโปง เมื่อนี้ อี พี หนึ่งนะพี่น้อง อี พี หนึ่งผ้ามาเบิงชีวิตน้องชอปเปอร์น้องชอปเปอร์โตเกียวมิวสิกหลายๆคนคงรู้จักน้องชอปเปอร์ว่าน้องชอปเปอร์เริ่มต้นจากเป็นอีหยังมาก่อนและตอนนี้เป็นอีหยังและตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเขามาจากไหนต้นกำเนิดของเขาจากไหนคือมาจากต้นกอไผ่หรือหรือต้นสำสาหรือต้นยางมือนี้นะครับผมผ้า พี่น้องมาเบิงบ้านน้องชอปเปอร์
ใช่
วันนี้เป็นไงบ้างครับชอปเปอร์บอสมาบุกบ้าน
ตื่นเต้นมากครับบอส
ตื่นเต้นมากอันนี้คือทางเข้าบ้านคุณแบบตอนกลางคืนนี่เป็นยังไงบ้างเวลาคุณมาคุณหลอนๆไหม
ใช่ มืดครับหลอนหลอนครับ
อ๋อแต่ว่าบรรยากาศก็ดีเนาะ
ใช่แต่แต่มัน
มันเป็นความสงบเสงี่ยม
ใช่ครับบอส
แล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ
ทำไมได้มาเป็นนักร้องศิลปิน
ด้วยด้วยด้วยความฝันแหละครับบอสด้วยความแบบความอยากจะเป็นเอ้ยรู้สึกชอบ
อืม อืม
แล้วก็เลยฝึกมาเรื่อยๆแล้วก็ฝึกเพลงฝรั่งฝึกเพลงสตริงอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดครับจนแบบไปเรียนที่มกรุงเทพอะไรเงี้ย
อืม อืม นี่ข่าวว่าคุณไปอยู่กรุงเทพคุณก็ไปรับจ้างร้องเพลงเพื่อเลี้ยงตัวเองเหรอ
ใช่ร้องเพลงกลางคืนครับบอสใช่
อ๋อแล้วจุดเริ่มต้นยังไงได้มาอยู่ค่ายโตเกียว
ก็เลยบอกแม่ว่าแม่เดี๋ยวชอบจะต้องหาทางกลับมาอยู่บ้านเฮาเด้อ
อ๋ออีกหนึ่งอย่างด้วยที่มาอยู่โตเกียวมันใกล้บ้านด้วยเนาะ
ใช่ครับ อีกหนึ่งอย่าง ใช่ตอนนั้นเห็นบอสเปิดรับสมัครเอ่อ
เออเออ
ส่งสมัครเลยแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ด้วยเพราะเพราะด้วยความที่เราเป็นคนตัวเล็กอะบอส
เออเออ
ทีนี้ก็เลยแบบ พอ <laughs> พอน่าจะเป็นโกกิที่ถามมาเอาละกูไม่ได้แล้ว
อืมอืม
<laughs> ตอนนั้นคือถอดใจเลยแล้วสักพักหนึ่งก็ตอบกลับมาว่าแบบพร้อมที่จะมาทำงานกับพวกเราไหมอะไรเงี้ยผมก็ตอบไปเลยหลายข้อความมากผมตอบเราแค่อยากจะทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตเราดีขึ้นจะทำยังไงก็ได้ให้แบบ
อืม อืม อืม
เอ่อพ่อพ่อกับแม่รออยู่อะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบ
อืม
โอเคถ้างั้นเราสมัครเลยเป็นแดนเซอร์ก็ยอม
อืม
อย่างนี้เลยนะตอนนั้นแค่นั้นเลยครับ
นั่นก็เลยกลายไปเป็นจากรอคอยสมัครนักร้อง
ใช่
แต่โตเกียวไม่รับสมัครนักร้องชายสักทีแต่เขารับสมัครแดนเซอร์ชายก็เลยเป็นแดนเซอร์ชาย
ใช่ <laughs> ก็เลยมา
ก็เลยนักก็เลยเป็นก้าวแรกของการเข้าอยู่โตเกียว
ใช่ครับ
แล้วช่วงนั้นโตเกียวก็ยังไม่มีนักร้องเยอะ
ใช่
ก็ได้เป็นนักก็ได้มาก้าวขึ้น
ใช่ ก็ ก็ตอนที่บอสบนขึ้นบนเวทีแล้วก็บอสให้ บอสปวดขี้แล้วบอสก็ไปอันให้
อ่า มุกมุกแรกคือตอนนั้นจำได้เลยสมัยก่อนคือเรายังเป็นเป็นวงดนตรีใหม่เราเป็นค่ายใหม่ๆที่แบบที่นักร้องเรายังบอกก็ยังร้องร้องเพลงยังไม่ได้เยอะเนาะสองสามเพลงเราก็ต้องลงเราได้แค่นั้นไม่ออกเอาไงดีวะเอาพวกนี้ขึ้นมาร้องเพลงดีกว่าก็เลยใช้มุกแดนเซอร์ร้องเพลงบอสไปปวดขี้ปวดอะไร
ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะครับผมซึ่งก็เลยกลายเป็นได้มาจับไมค์
ใช่แล้วก็ได้มาจับไมค์แล้วก็อยู่มาสักประมาณสองสามเดือนหรือเปล่าบอสก็เลยได้ให้เลื่อนขั้นเป็นศิลปินก็ขอบคุณบอสมากๆครับดีใจมากแล้วก็แบบตอนนั้นก็คือก็ขอบคุณบอสที่ให้โอกาสที่เห็น
เนาะ อืม อืม
ที่ที่เห็นเด็กคนนี้นะครับผม
ยากจนพออยู่พอกินแล้วก็รวยเราอยู่ในสถานะไหนตอนเด็ก
เราเคยไม่เราเคยนั่งกินข้าวกับพ่อกับแม่แล้วร้องไห้ทั้งน้ำตาเพราะไม่มีเงินสักบาทเลย
เอาจริงดิ เอาเหรอ
จริงๆครับพูดเลยเดี๋ยวร้องไห้เลยณตอนนั้นณตอนนั้นคืออื มันเหมือนทำไมเราถึงมาอยู่ในจุดที่มันต่ำที่สุดแล้วใช่ครับตอนที่อยู่บ้านหลังเก่า
บ้านหลังเก่าเหรอ โอ้โอ้โอ้ มันเป็นยังไงพูดให้ฟังหน่อย
ก็ตอนนั้นผมจำได้ผมเรียนที่ผมเรียนเรียนอยู่ม หก แล้วก็ โทรศัพท์ผมพังอย่างเงี้ย
อืม
พ่อกับแม่ก็ไม่มีตังค์ซื้อให้
อืม
เพื่อเพราะว่าผมอาจจะไปทำงานกับอาจารย์ก็คือจะเรียนนาฏศิลป์ตอนนั้นก็จะออกงานนาฏศิลป์เพื่อที่จะได้เบี้ยเลี้ยงมาประทังชีวิตอะไรเงี้ยครับผม
ครับ เอาเราก็เป็นคนชอบแสดงอยู่แล้วเนาะ
ใช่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 ครับพอช่วงนั้นน่ะพ่อก็ไม่มีตังค์พ่อก็ไปหายืมเงินมา
ตอนนั้นอะไรอืมอืมอืม
ซื้อโทรศัพท์ให้เราเพื่อที่จะให้เราได้สื่อสารกับอาจารย์สื่อสารกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ยังจำได้ไม่ลืมเลยคือนั่งกินข้าวกับพ่อกับแม่แล้วก็แบบโหไม่มีตังค์สักบาทอะบอสแล้วก็นั่งร้องไห้
ตอนนั้น
ผมผมร้องไห้แม่แม่ด้วยแต่พ่อจะค่อนข้างแบบเข้มแข็งในความรู้สึกใช่
อ๋อ อ่าผู้ชายเนาะผู้นำผู้นำครอบครัวก็ต้องเข้มแข็ง
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออวันนี้คุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านไหมเนี่ย
อยู่ครับ
อันนี้คือที่บ้านทำประกอบอาชีพอะไรทำไมดูมีสิ่งของมากมาย
ก่อนหน้านี้ทำทำนาแต่ว่าตอนนี้ขายรับซื้อขายของเก่าครับ
อ๋อรับซื้อขายของเก่านี่ที่ที่รถอย่างนี้คือ
ใช่
รถคันสีฟ้านี่คือรถรับซื้อของเก่าเหรอ
ใช่ใช่ครับบอสก็
ก็คือจะขี่ไปรับซื้อตามหมู่บ้านอะไรอย่างนี้เหรอ
อ่าจริงๆเป็นรถคันคันนั้นอันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นรถของญาติครับที่เขามาจอดไว้เวลาเขามารับของแบบอะไรเงี้ยใช่ครับคันนู้นซึ่งซึ่งเก่าแล้ว
อ๋อ เอาคันนู้น ซึ่งตรงนี้อันนี้เป็นโรงจอดรถนะครับท่านผู้ชมทางบ้าน
ใช่
เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคอ๋อนั่นไงนั่นก็จะเป็นซากของเก่าพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งเรารับมา
แล้วสอง
จากคนในหมู่บ้านเหรอ
เขาเขาใช่ครับเขาไปเขาไปหามาแล้วก็มาขายให้เราตอนแรกเริ่มจากจุดที่พ่อกับแม่ครับขับรถตลอนตลอนตามจังหวัดนั้นแล้วก็ไปขอนแก่นด้วยนะครับก็คือขับไปหลายจังหวัดมากเพื่อที่ไปหาของเก่าไปซื้อเป็น
อ๋อ เออ เออ ครับ
แล้วก็มาแยกแล้วก็ไปขายเองนะครับอ่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าชีวิตลำบากแล้วทำไมถึงได้ไปเรียนถึงมกรุงเทพซึ่งเป็นมเอกชน
ครับ เออก็ใช่พวกคุณบอกว่าคุณร้องไห้กินข้าวทั้งน้ำตาแต่ว่าคุณไปเรียนถึงมกรุงเทพอันนี้ก็หลายคนอาจจะมีคำถามอะเนาะ
อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่เชื่อว่าครอบครัวชอปเปอร์จนหรือแบบไม่ลำบาก
อืม
อะไรเงี้ยจริงๆแล้วจะบอกว่ากู้กยศครับบอสแล้วก็บวกกับพ่อกับแม่เป็นคนใจสู้มากๆเราก็เลยแบบไม่เคยปฏิเสธลูกเลยว่าจะให้ลูกไปเรียนอะไร
อืม ครับ อืม
พ่อก็ไม่คิดว่าพ่อกับแม่จะแบบโหส่งเรา จนจบได้อย่างเงี้ยครับผมก็เลยไม่อยากทำให้เขาแบบ
อืม
เสียเสียใจในไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลการเรียนหรือแม้กระทั่ง ผลงานต่างๆหรือทุกวันนี้ที่ทำงานหา ก็เพื่อเขา
อืม
อยากให้เขาสบายในบั้นปลายชีวิตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือคุณพ่อน้องชอปเปอร์อันนี้คือคุณแม่
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
โอ้โหอันนี้มาเยี่ยมบ้านบรรยากาศดีแห้งคุณพ่อคุณแม่ <laughs> น้องชอปเปอร์ทำไมถึงชื่อชอปเปอร์ คุณแม่
พี่ชายพี่ชายชื่อแชมป์
ชื่อแชมป์ มีชอช้าง
อ๋อชื่อ
อ่าค่ะ
เหมือนกัน
แชมป์
พี่ชายชื่อแชมป์ที่อยากได้ตัว
อ่า
อืม
ชอชอเหมือนกันแม่ก็เลยเออพอเกิดมาเลยชื่อช็อป พอดีเออเขาไม่ค่อยอยู่บ้านคือต้องไปเรียนไปอะไรไม่อยู่ตรงนี้แม่ก็เลยช่วงหลังก็เออเป็นช็อปเปอร์ซะ
อืมอืมครับ
ไม่ไม่อยู่ไม่ค่อยอยู่บ้านก็
อืมอันนี้เป็นลูกชายคนที่สอง
ใช่ครับ
ค่ะคนเล็ก
ครับผม
อืมคนเล็กซึ่งคนโตก็
ค่ะ มีครอบครัวแล้วค่ะค่ะไปทำงาน
มีครอบครัวแล้ว อืม เป็นเป็นไงคุณพ่อคุณแม่ลูกชายคนนี้ดื้อไหมบอก
เป็น
แต่พูดถึงว่าเขาเขาจะจะไม่ไม่รัน
อืม
เชื่อฟัง
ได้ยินข่าวว่ามีการกินข้าวร่วมกันแล้วร้องไห้ในหนึ่งครั้งในชีวิตมันเกิดอะไรขึ้นคุณแม่
ค่ะ ค่ะ จะไปหาหมอเงี้ยบางทีเราจะไปยืมเงินเขา
อืม
ไปหาหมอเขายังไม่ให้เขากลัวเราไม่มีให้เขา
อืม ครับ
เออบางทีก็ไม่มีกับข้าวเรามีที่แค่กินนี่นะลูกนะบางทีก็ร้องไห้ให้กันว่าเออ
อืม
คือมัน สุดๆก็เหนื่อย
อืม
ถ้าถ้าหยุดจากนาก็พากันไปหารับซื้อของเก่าข้างนอก
อืม
คือคือส่งให้ลูก สองสามพันพันสองสามพันแล้วก็ค่าหอค่าทุกอย่าง คือแม่แม่แม่ส่งหมดก็เหนื่อยเพื่อลูก
ครับ ทีนี้ลูกลูกไปอยู่กรุงเทพช่วงหนึ่งเป็นห่วงเป็นห่วงลูกบ่เป็นห่วงลูกไหมคุณแม่
ห่วงมากห่วงมาก
อืมมันอยู่ไกลมากเนาะ
ค่ะอยู่ไกล
แล้วลูกเราก็ยังอายุไม่เยอะ
ค่ะ
อืม
เป็นเป็นห่วง
ทำไมถึงตัดสินใจให้ลูกไปอยู่กรุงเทพ
เพราะเขาอยากไปถามว่าเขาอยากไปได้ใช่ไหมอ่าอยากเรียนอ่าไปถือว่าเขานาเขาคงไม่มาทำกับเรา
อื ม อืมไปรับจ้างร้องเพลงไปลำบงลำบากบางอย่างก็ไม่ได้บอกแม่หรือยังไงได้ยินข่าว
<laughs> ก็
ไป
ก็ ทุกอย่างอะบอสคือเราเรา
อืม
เราเห็นเพื่อนแบบเขาซื้อเสื้อผ้าเห็นเพื่อนไปเที่ยวเห็นอะไรเงี้ยเราอยากทำแบบเขาได้นะแต่
อืม อืม
เงินเราไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้เงินที่พ่อกับแม่ให้มาเอาไว้แค่
คือจำกัด แม่ให้จำกัด
เฉพาะซื้อกินเ
อืม
แล้วไม่ได้จ่ายให้เป็นเดือนคือถ้าไม่มีค่อยบอกแม่นะไอ้ก็ส่งไปให้โอนไปส่งคือขายของได้เออส่งให้ลูกนะแม่วันนี้มีตังค์ไหม
ท่านั้นอะไรเงี้ย ใช่
หาได้ก็ค่อยได้ใช่ไหม
จะ
ใช่
ค่ะค่ะ
คุณแม่ภาษาเนี้ยอืม
ใช่ครับ
ค่ะคือเขาจะถามว่าพอโทรถามแม่วันนี้ชอบใช้ตังค์นะแม่มีไหมเขาจะถามแม่ก่อน นะเขาจะถามแม่ก่อนบอกว่า พ่อจะบอกเลยว่าไม่ให้บอกว่าไม่มี คือ
มันจุกเนาะเวลาไม่คำนี้เนาะ
ค่ะ คือกลัวลูกจะไม่มีกำลังใจ
อืมไม่ไม่ไม่ให้บอกว่าไม่มี
ค่ะจะบอกก็จ้ะ
แต่ไม่ให้ขาด อืม
แต่แต่ก็ก็ก็คอยเตือนลูกตลอดก็จะว่าเออเราอย่าไปเที่ยวไปเลยนะลูกนะเพราะว่าเราไม่ไม่รวมคนอื่นเขา
ที่ยินข่าวว่าเออ บอมาเป็นศิลปินโตเกียวมิวสิกเนี่ย ที่เขาปิดหนี้ปิดสินช่วยแม่ได้ไปส่วนหนึ่งหรือยังไงขนาดไหนคุณแม่
โอ้ทั้งชีวิตเลยค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคุณแม่ทีเนี้ย
ใช่ค่ะ
พอไปอยู่แล้วอ่ะ เห็นลูกตัวเองออกสื่อออกกล้องมี เอฟ ซี มีแฟนคลับภูมิใจป่ะแม่เขา เราเป็นพ่อเป็นแม่คนเนาะเรามีคนมารักลูกเราอ่ะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
เออแบบ จากก็อยู่กรุงเทพอยู่แล้วพอกลับมาอยู่บ้านเรามีคนติดตามมีแฟนคงแฟนคลับเข้ามากดไลค์กดแชร์ คุณแม่รู้สึกยังไงคุณพ่อรู้สึกยังไง
คุยกันกับคุณคุยกับคุณแม่เนาะ บางทีนะมีคนหิวข้าวโซเซมาผมก็หาให้กินอย่างเงี้ย
อืม
มันมัน มันคล้ายๆได้รับส่วนส่วนบุญส่วนนั้นมากลับคืนติกลับคืนมา
อืม
ก็ภูมิใจครับ
ก็กราบขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆคนแม่มัมมัมนะคะที่คอย support คอยดูแลน้องคอยให้กำลังใจน้องทั้งให้ทุ่งโตเกียวค่ะ
ครับครับ แล้ว
แล้วก็ขอบคุณ บิ๊กมากๆค่ะที่ คอย
วันนี้อ่ะจากเด็กจนจนเด็กจนโตแล้ววันนี้เขาก็เลี้ยงตัวเองได้โดยที่ไม่ได้ขอเงินพ่อแม่อีกแล้วเนาะ
ค่ะมีแต่เขาเลี้ยงพ่อแม่
มีแต่เลี้ยงพ่อแม่แล้วทีนี้
ค่ะ
มีอะไรอยากบอกลูกคนนี้บ้าง ปีอันนี้ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบห้าย่างยี่สิบหกแล้วครับ
ยี่จะยี่สิบหกละ
ค่ะ
มีอะไร อยากจะบอกลูกบ้างวันนี้
ก็ ก็ไม่มีอะไรนะก็จะอยากจะบอกว่าให้ดูแลตัวเอง
อืม
สุขภาพสำคัญที่สุดนะคะถ้าสุขภาพดี จิตใจดี มีสมาธิมีอะไรดีคือมันจะดีไปหมดลูกไปดูพ่อแม่ก็ก็ ให้ห่วงพ่อกับแม่คิดดูว่าพ่อกับแม่มาลำบากมาแค่ไหน
คุณพ่อคุณแม่อ่ะวันนี้ชอปเปอร์เป็นไงบ้างจากความรู้สึกวันนี้ที่เราอยู่โตเกียวแล้วแบบอยากบอกอะไรกับคุณพ่อคุณแม่
ก็ ก็อยากขอบคุณพ่อกับแม่ครับ
ค่ะ
ที่เลี้ยง ลูกคนนี้มาอย่างดีมาอย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่แบบกำลังมี ก็อยากขอบคุณพ่อกับแม่มากๆที่ ไว้ใจเชื่อมั่นเชื่อใจในลูกคนนี้ แล้วก็ส่งเสียเรียนจน ลูกเรียนจบจนทุกวันนี้ก็ พยายามจะตอบแทน บุญคุณพ่อกับแม่จริงๆเป็นสิ่งที่ คิดไว้มาโดยตลอดทั้งชีวิตแหละครับว่าสิ่งที่อยากทำมากที่สุดก็คืออยากทำให้พ่อกับแม่สบาย
มีอีกหนึ่งสิ่งที่ชอปเปอร์ยังค้างคาในใจอีกอยู่ เกิดอะไรขึ้นครับ
คือผมจะอยู่กับคุณตาตลอดตอนสมัยเด็กๆอย่างเงี้ยครับผมแต่คุณตาท่านเสียแล้ว
อืม
คือเขาบอกผมตลอดว่าอยากเห็นหลานตัวเอง
อืมอืม
ได้ รับใบปริญญาสำเร็จการศึกษาอย่างเงี้ยครับผม
อืม
จนวันหนึ่งที่ใกล้ถึงวันที่จะรับปริญญาแล้วเงี้ยครับ ตาชอปเปอร์ก็เสียก่อนประมาณ ประมาณ สามสี่ เดือนก่อนก่อนที่จะก่อนที่จะจบ
อุ้ย อีกนิดเดียวเองนะ
ค่ะ
ใช่ครับ เป็นเป็นเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าติดค้างอยู่ในใจคือ
แกก็คงจะเห็นแหละผมว่าแกก็คงจะเห็นแหละว่าเออหลานคนนี้ก็รับปริญญาแล้วแน่แล้วก็ตัวนี้สำเร็จในเรื่องเป็นนักแสดงเป็นนักร้องนักร้องผลงานก็ออกมามากมาย
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้ววันนี้ก็เลยก็เลยเกิดสิ่งนี้ขึ้นมานั่นคือ เกี่ยวข้องกับคุณตาเลย นั่นคืออะไรคุณชอปเปอร์
ก็ แต่งเพลงขึ้นมาครับผม
แต่งเพลง
ใช่คุณตาเลยครับ
อ๋อหมายถึงว่าเพลงที่คุณแต่งเนี่ยคุณแต่งมาเพื่อคุณตาเลย
ใช่ครับครับ
ก็คือแต่งเพลงนี้มาให้คุณตาเลยโดยตรง
ใช่ครับ
คาดว่าคุณตาถ้าได้ยินเพลงนี้ก็คือรับรู้รับทราบแน่นอน กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
อยู่ไหนใจก็คิดถึงครับ
อยู่ไหนใจก็คิดถึง อยู่ข้างบนก็คิดถึงอยู่ที่ไหนก็คิดถึง งั้นเราไปฟังตัวอย่างกันเลยไหม
ได้ครับ
ตัวอย่างของเพลงอยู่ไหนใจก็คิดถึงครับ
ก็ได้แต่เก็บ ไว้หวังว่าเธอจะกลับมาก็ได้แต่ซ่อนไว้ ภาพความทรงจำที่ค้างตา ก็มันคิดถึงเธอมีแต่เธอ ในหัวใจซ่อนความรู้สึกไม่ไหว จะให้ทำยังไงได้แต่ร้องไห้เมื่อเธอมาจากฉันไปไกลจากกัน ภาพที่เคยมองเสียงหัวเราะที่เคยได้ยิน กลิ่นที่คุ้นเคยไม่เลยจะลบเลือนจากใจ สัมผัสที่เคยจับจองที่เคยจ้องมองเธอด้วยหัวใจตอนนี้เธอมาจากไปไปที่ไหน โอ้
โห แค่ฟังแค่ตัวอย่างแค่นี้
ครับ
มันแค่ teaser นะนี่ ยังซึ้งขนาดนี้
<laughs>
ถ้าของจริงเป็นยังไงเนี่ยชอปเปอร์
ก็ต้องรอฟังครับบอส
เธอแต่งเองจริงเหรอมันเพราะจังอ่ะ
จริงครับบอส
คุณเมื่อกี้นี่ฟังแล้วรู้สึกแบบว่า
แอบซุ่มทำแล้วแหละครับคือไม่บอกบอสเลยนะทุกคนผมไม่ได้บอกบอสหรือไม่ได้แจ้งบอสก่อนเลยว่าจะทำ
แล้วคุณก็ทำเองเลยนะเนี่ย พอโอ้โหแล้วใช้เงินส่วนตัวทำด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
จริงๆ อยาก ถึงแบบว่ามันแต่งเองทำเองไปแอบซุ่มทำแล้วก็อยู่ดีก็เป็นแบบนี้มาเลย
ใช่พอเสร็จปุ๊บก็ถึงมาบอกบอสว่าบอสครับผมทำเพลงนี้มา
อ่ะ อยากฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชอปเปอร์ด้วยนะครับผมก็เพลงนี้อยู่ไหนใจก็คิดถึงนะครับตั้งใจแต่งขึ้นมาโดยที่มีคุณตาเป็นแรงบันดาลใจนะครับเพลงนี้นะครับอยากเอ่อ เขาเรียกว่าให้เป็นบทเพลงแทนใจสำหรับใครที่กำลังคิดถึงคนที่เรารักนะครับไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายนะครับผมขอให้บทเพลงนี้เป็นบทเพลงหนึ่งที่แทนใจ ทุกคนได้นะครับผมก็ขอให้เพลงนี้เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่จะเยียวยาความรู้สึกที่ คิดถึงของทุกคนได้นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ชอปเปอร์ด้วยครับ
โอเค ฝากติดตามขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็น้องชอปเปอร์วันนี้ที่มาเปิดโปง อี พี หนึ่งนะครับผมตัวเกียวเปิดโปง เปิดโปงที่ไม่ได้ที่ไม่ได้แปลว่าเปิดกระโปรงนะครับ เปิดโปงคือรู้ทุกเรื่องราวของศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครับ วันนี้กล่าวขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่อีกครั้ง แล้วโอกาสหน้าจะมาเยี่ยมอีกเด้อ
ครับ
นะ
ค่ะ
ผม
ครับผม
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ครับผมแต่วันนี้ไปฝากท้องก่อนวันนี้หิวข้าวแล้วไปกินข้าวก่อนนะ เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีคร
<laughs>
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ับ
ะ
ับ
<laughs>